สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตริย์ให้กับผู้ที่เกิดปีวอกหรือว่าปีลิง ประจำเดือนธันวาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดปีวอกหรือว่าปีลิงนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดปีวอกครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงของเดือนธันวาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่สิบไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงของเดือนธันวาคมนั้น จะได้ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก หรือไม่จะได้ให้บริการคนหมู่มาก แบบนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นบางท่านนี่นะครับผมเป็นพ่อค้าแม่ขายในช่วงเดือนธันวาคมนั้นจะขายดีมากๆ ลูกค้าของท่านจะเยอะมากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่สิบไม้เท้านั้น ยังตีความหมายได้ว่าบางทีตัวท่านเองนั้นค่อนข้างจะยุ่งมากๆ จนแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองนะครับ เดือนธันวาคมนั้นจะมีวันหยุดยาวมีวันหยุดเยอะ วันทำงานค่อนข้างน้อยนั่นเอง บางหน่วยงานนี่นะครับมีการตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่างานโปรเจกต์นี้งานชิ้นนี้จะต้องสำเร็จเสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง ตัวท่านเองนั้นก็เลยยุ่งนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนั้นต้องเลิกงานดึกอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดปีวอกครับเดือนนี้คือเดือนธันวาคม เป็นเดือนสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหลือระยะเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นก็จะจากเราไป ปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเข้ามาแทนที่ ถือว่าในช่วงนี้เป็นการเปลี่ยนศักราชใหม่นั่นเองนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนศักราชใหม่นี่นะฮะ ดวงชะตาของคนเรานั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตา ก็ควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตา มีการดูดวงส่วนตัวของท่านเอง สักครั้งสองครั้งนะครับผม ในช่วงนี้ถือว่าจะดีมากๆนั่นเอง ตัวท่านเองนั้นจะได้รู้ว่าดวงชะตาของท่านในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีใหม่นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะได้วางแผนชีวิต จะได้วางแผนเกี่ยวกับทางด้านของการงานได้ถูกต้องนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตา ดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุแล้วแล้วก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นรีบติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างของจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมอาจารย์นุพร้อมและยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญพอๆกับตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center ด้วยเช่นกันนะครับนี่คือไพ่เจ็ดไม้เท้านั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าผู้ที่เกิดปีวอกท่านใดที่ต้องการอยากจะได้งานใหม่ต้องการอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ปีใหม่แล้วนี่บอกว่างานเดิมรู้สึกว่าถึงจุดอิ่มตัวแล้วอย่างนี้เป็นต้นต้องการอยากจะหางานใหม่ท่านจะได้งานใหม่อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งคนที่ตกงานว่างงานถ้าหากว่าได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าก็หมายถึงว่าแม้จะมีคู่แข่งเยอะที่ไปสมัครสอบนะครับไปสมัครแข่งขันเนี่ยตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับการคัดเลือกอย่างแน่นอนถ้าว่ามีไพ่เจ็ดไม้เท้านั่นเองนะครับคนที่จะสอบบรรจุเป็นข้าราชการนะครับถ้าหากว่ามีการสอบในช่วงเดือนธันวาคมนั้นผู้ที่เกิดปีวอกตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่เป็นข้าราชการคนใหม่อย่างแน่นอนนะครับไพ่เจ็ดไม้เท้ายังตีความหมายได้ว่าธุรกิจการค้าการขายของท่านนั้นแม้ว่าตัวท่านจะมีคู่แข่งเยอะแต่ว่าหากตัวท่านเองนั้นไปเก็บรวบรวมข้อมูลของลูกค้าของท่านว่าเขามีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนแล้วจะเกิดแนวคิดเกิดกลยุทธ์ในการที่จะเอาชนะคู่แข่งได้นั่นเองนะครับเพราะว่าไพ่เจ็ดไม้เท้านั้นก็คือไพ่ชนะการแข่งขันต่างๆนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้ากันต่อเลยนะครับผมนี่คือไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าไพ่ใบนี้ตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีวอกนั้นตัวท่านเองเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ไม่ตกยุคสนใจเกี่ยวกับพวกข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอนั่นเองประกอบกับตัวท่านเองนี่นะครับเป็นคนที่มีความสามารถในด้านของการพูดคุยต่อรองเจรจาดังนั้นเมื่อตัวท่านเองมีข้อมูลต่างๆแล้วก็สามารถที่จะนำมา present งานมานำเสนองานคนที่เป็นหัวหน้างานได้ดีฉะนั้นตัวท่านเองก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามีความโดดเด่นในหน้าที่การงานกว่าใครๆนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวการค้าการขายของท่านก็จะดีมากๆถ้าหากว่าเป็นไพ่ใบนี้เพราะว่าไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกนั่นเองนะครับคล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่สามไม้เท้าไพ่สามไม้เท้าก็ด้วยเช่นกันนะครับไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณเกี่ยวกับทางด้านของการงานเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านบวกนั่นเองนะครับไพ่สามไม้เท้านี่ตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เริ่มงานใหม่ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับแล้วตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับนั่นเองนะครับการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายคนที่จะต้องไปพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจการค้าต่างๆนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางทีผู้ที่เกิดปีวอกบางท่านถามว่าที่บ้านของท่านนั้นมีกิจการมีธุรกิจก็มีโอกาสที่จะได้กลับบ้านไปช่วยเหลืองานทางบ้านคุณพ่อคุณแม่นั้นอาจจะให้ตัวท่านเองนั้นสานต่อธุรกิจของทางบ้านแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนการงานที่เกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์การ พี อาร์ อะไรต่างๆคนที่อยู่ในแวดวงงานพวกนี้จะประสบความสำเร็จดีมากๆการงานของท่านนั้นจะดีมากๆนั่นเองถ้าหากว่าเป็นไพ่สามไม้เท้านั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนะฮะนี่คือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ อย่างที่ผมบอกว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดปีวอกหลายๆท่านนั้นค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยหนักหน่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆค่อนข้างเยอะขอให้ตัวท่านเองนั้นใจเย็นๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องอดทนนะฮะมีความมุ่งมั่นตั้งใจชัยชนะจะเป็นของท่านอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าชัยชนะในครั้งนี้มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับผู้ที่เกิดปีวอกขอให้ตัวท่านเองนั้นสู้ต่อไปนะฮะอย่าท้ออย่าถอยกันแล้วกันนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้นยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดปีวอกที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลายคนที่มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลายเดือนธันวาคมนั้นจะคึกคักอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเดือนธันวาคมนั้นเป็นเดือนสุดท้ายของปีมีวันหยุดยาวมีวันหยุดเยอะผู้คนเดินทางไปมาหาสู่กันผู้คนไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนเยอะนะครับในช่วงของเดือนธันวาคมคนที่ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งเช่นคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ขับรถตู้ขับรถเมล์ขับแท็กซี่นะครับรวมไปถึงคนที่ขับรถสองแถวขับรถทัวร์รถบัสรถรับจ้างทั้งหลายนั้นจะดีอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับรวมไปถึงคนที่ขับรถที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งข้าวของรถบรรทุกต่างๆคนที่เป็นไรดงไรเดอร์ดีมากเลยนะครับไพ่ใบนี้คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสายการบินไม่ว่าจะเป็นพนักงานภาคพื้นดินพนักงานต้อนรับบนเครื่องนะครับเป็นสจ๊วตเป็นแอร์โฮสเตสเป็นกัปตันตารางการบินของท่านนั้นแน่นเอียดแต่ว่าการเงินการทองของท่านนั้นจะดีได้เงินพิเศษเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเรือขนส่งทั้งหลายก็จะดีนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรือขนส่งผู้โดยสารเรือข้ามฟากต่างๆก็จะดีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าเดือนธันวาคมนั้นเป็นช่วง high season การท่องเที่ยวผู้คนไปมาหาสู่กันเยอะและนอกจากนั้นนะครับไพ่ The Chariot นั้นยังหมายถึงว่าผู้ที่เกิดปีวอกมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลเช่นเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนขึ้นเขาขึ้นดอยในช่วงนี้อากาศเย็นนะครับไปดูทะเลหมอกไปสัมผัสกับลมหนาวกันนะครับหรือไม่บางท่านนั้นอาจจะเดินทางกลับภูมิลำเนาของตัวเองกลับบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองนั่นเองนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดไปเยี่ยมครอบครัวไปเยี่ยมญาติพี่น้องและก็จะได้มีการฉลองสังสรรค์กันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายไปถึงยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางก็คือรถนั่นเองหากว่าผู้ที่เกิดปีวอกท่านใดที่วางแผนจะซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่จะซื้อรถยนต์ใหม่นะครับแม้ว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีความกังวลใจอยู่ว่าทางสถาบันการเงินที่เราขอสินเชื่อรถเนี่ยจะอนุมัติหรือไม่ถ้ามีไพ่ The Chariot ก็หมายความว่าจะได้รับการอนุมัติและตัวท่านเองนั้นจะได้รถใหม่ป้ายแดงอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนะครับถ้าหากว่าได้ไพ่ The Chariot นั้นยังหมายถึงว่าจะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ หรือว่าได้ร่วมงานกับบริษัทต่างชาติทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกบางท่านนั้นอาจจะได้เดินทางไกล เช่นเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนในวันหยุดยาว หรือไม่ก็เดินทางไปทำงาน เดินทางไปเพื่อการศึกษาแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั่นเองครับ ส่วนไพ่ King of Swords ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้า ตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ปรับตำแหน่งใหม่ในช่วงปลายปีนี้นะครับ ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น มีอำนาจมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็มีบริวารมากยิ่งขึ้น จะปวดหัวหน่อยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารบุคคลนี่นะครับคนเยอะที่ไหนก็คือความวุ่นวายจะอยู่ที่นั่น ตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะเครียดนั่นเองนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวท่านเองนั้นถ้าในมุมมองของผู้บริหารเจ้านายเนี่ย ตัวท่านจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับตำรวจทหารจะดีมากๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่จะอยู่ในระเบียบวินัยค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเอง ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาต่อนะครับ จะดีนะฮะ บางท่านที่วางแผนที่ต้องการอยากจะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เช่นปริญญาโทปริญญาเอก ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็หมายความว่าความหวังที่ท่านได้หวังเอาไว้นั้น จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการอยู่ในวงการการศึกษา เป็นครูบาอาจารย์นะครับ เป็นนักวิชาการ เป็นนักปราชญ์ คนที่อยู่ในวงการแพทย์นะครับ เช่นเป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นบุคลากรทางการแพทย์ ดวงการงานด้านนี้จะได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้น ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอก ตัวท่านเองนั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ ฉะนั้นดวงการงานของท่านนั้นจึงได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้น คนที่ทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์จะดีนะครับ อย่างเช่นบางท่านนี่นะฮะมีการเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ทั้งหลาย หรือไม่บางท่านที่มีวัตถุมงคลให้เช่านะครับ เช่นเช่าพระเช่าวัตถุมงคลต่างๆ ถ้าเป็นด้านนี้ก็ถือว่าจะดีมากๆนะครับกิจการของท่าน อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้น ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีวอกมีโอกาสที่จะได้ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะไปเข้าวัดทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน บางท่านนั้นได้ไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บางท่านอาจจะได้ร่วมงานบุญ เช่น งานบุญพระป่าสามัคคีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ หรือว่าบางท่านนั้นถ้าหากว่ามีเวลาก็มีโอกาสที่จะไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมทำให้จิตใจของท่านนั้นสงบเป็นการยกระดับจิตใจ ให้สูงขึ้นถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับถ้าว่ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกนั้นจะมีเทพเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยแม้ว่าดวงชะตาของท่านมีไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบมีโอกาสที่จะได้เดินทางค่อนข้างบ่อยมีโอกาสเดินทางไกลแต่ตัวท่านเองนั้นก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะครับแต่ว่าผู้ที่เกิดปีวอกก็ไม่ควรที่จะประมาทนะฮะในการขับรถขับราการเดินทางในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ผู้คนเดินทางเยอะรถเยอะไม่ควรที่จะขับรถเร็วจนเกินไปไม่ควรที่จะประมาทนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Queen of Cup หรือว่าไพ่ราชินีถือถ้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคนที่เป็นพ่อบ้านคนที่เป็นแม่บ้านนี่นะครับในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ค่อนข้างหนักหน่อยนั่นเองนะครับเพราะว่าจะต้องมีการเตรียมงานฉลองสังสรรค์ของญาติสนิทมิตรสหายของท่านหรือไม่ก็เรื่องของการทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวแขกไปไทยมาในลักษณะแบบนั้นก็ค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายเหมือนกันนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าเนื่องจากดวงการงานของท่านค่อนข้างยุ่งนั่นเองนะครับบางทีทำงานในที่ทำงานก็ไม่เพียงพอนั่นเองตัวท่านเองอาจจะหอบเอางานมาทำอยู่ที่บ้านในช่วงวันหยุดหรือว่าช่วงกลางคืนอย่างนี้ก็ได้นั่นเองเพราะว่างานค่อนข้างที่จะยุ่งงานค่อนข้างที่จะเร่งนั่นเองนะครับไพ่ Queen of Cup นั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดปีวอกตัวท่านเองนั้นจะได้กลายเป็นที่ปรึกษาจำเป็นบางทีเพื่อนพ้องหรือว่าญาติของท่านนะครับเวลาที่เขามีปัญหาชีวิตขึ้นมาเขาก็จะมองเห็นท่านนี่แหละนะครับเป็นที่ปรึกษาที่ดีเพราะว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่พูดจาดีวางตัวดีในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับในที่สุดแล้วตัวท่านเองนั้นก็จะปฏิเสธไม่ได้แม้ว่าในจิตใจของท่านก็มีเรื่องราวมีปัญหาเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนที่เป็นญาติพี่น้องคนที่เป็นเพื่อนพ้องตัวท่านเองนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้จะต้องช่วยเขาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดปีวอกกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงเดือนธันวาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองมีไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะได้เงินได้ทรัพย์มาจากการทำงานเช่นบางท่านนี่นะครับผมมีโอกาสที่จะได้โบนงโบนัสปลายปีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือว่าได้เงินได้ทรัพย์มาจากการค้าการขายการทำธุรกิจของท่านเพราะว่าเดือนธันวาคมนั้นจะมียอดขายที่ดีมีผลกำไรที่ดีก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ว่าผู้ที่เกิดปีวอกครับแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาก็ตามแต่แต่ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นบางทีได้วางแผนเอาไว้แล้วว่าถ้าได้เงินโบนัสถ้าได้เงินจากการค้าขายได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาสักก้อนหนึ่งก็อยากจะเอาไปซื้อนั่นซื้อนี่บางทีอาจอยากจะได้ของแบรนด์เนมนะครับก็ถือว่าเป็นการมอบรางวัลชีวิตให้กับตัวเองปีหนึ่งสักครั้งหนึ่งแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าก็อาจจะใช้เงินก้อนใหญ่พอสมควรนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าแม้จะมีเงินเข้าก้อนใหญ่แต่ก็มีรายจ่ายออกไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่สิบเหรียญไพ่สิบเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ดีมากๆใหญ่มากๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภได้เงินได้ทรัพย์เข้ามานั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าผู้ที่เกิดปีวอกท่านใดที่วางแผนในการที่จะขายบ้านขายที่ขายทางขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์รวมไปถึงพวกอาคารพาณิชย์ต่างๆนี่นะครับบางท่านนั้นอาจจะติดประกาศไว้นานแล้วล่ะแต่ว่าขายไม่ได้สักทีพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนธันวาคมนั้นจะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วก็จะสามารถซื้อขายได้นั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้รับเงินก้อนใหญ่หลักแสนหลักล้านหรือว่าหลายสิบล้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่สิบเหรียญนั้นยังตีความหมายได้ว่าคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะดีคนที่เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับการขายบ้านมือสองการขายที่ขายทางพวกนี้นะครับจะได้เงินก้อนใหญ่จะได้ทรัพย์ก้อนโตเข้ามานั่นเองนะครับไพ่สิบเหรียญนั้นยังหมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภตัวท่านเองมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชโชคลาภที่ผู้ที่เกิดปีวอกจะได้ในช่วงของสิ้นปีนี้ก็คือโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานั่นเองนะครับถึงเวลาแล้วบุญที่ท่านได้ทำเอาไว้นั้นจะนำมาเป็นโชคเป็นลาภให้กับท่านในช่วงเดือนธันวาปลายปีนั่นเองนะครับก็เตรียมรับโชคใหญ่เตรียมตัวเป็นเศรษฐีเตรียมตัวได้เงินก้อนใหญ่ได้เลยนะครับผู้ที่เกิดปีวอกครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดปีวอกกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้นตีความหมายได้ว่าคนรักคู่รักของท่านนี่นะครับบางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติชาวต่างชาติในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าตัวท่านเองเป็นคนไทยแท้ก็อาจจะได้คู่ได้แฟนเป็นคนไทยเชื้อสายจีนอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้นคนรักคู่รักของท่านจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุแตกต่างกันค่อนข้างเยอะห้าปีเจ็ดปีสิบปีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกหรือว่าปีลิงประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีวอกทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ